สวัสดีครับป้าวัดีแนนที่ผมมารับไปทานข้าวตรงนี้แนนรออยู่ทร้านแล้วครับดูแรลรถดีเหมือนกันนะเหล่ารถยนต์ของผมมีสภาพมันคงแข็งแรงดูแรลรถด,ดีก็เหมือนดูแลชีวิตตัวเองแล้วคนที่เรารักกนดีด้วยแล้วประกันแรงเนี่ยพอดีเพิ่งเปลี่ยนมาใช้ประกัน 2+X บวก X จากบริษัทเอเชียประกรันภัยนั่นไงป้าบอกแนนไปแล้วว่าชั้นหนึ่งอ่ะคุ้มครองได้ยเยอะกว่าก็เฉียวชนขึ้นมา,าจ,จะทำไง เฮ้ยชนแล้วหนีดียว่าไอ้สองบวกเอ็กอะไรเนี่ยช่วยเองได้ไหมไม่ต้องห่วงค่ะคุณพ่อประกันสองบวกเอ็กกับบริษัทเอเชียประกันภัยไม่เหมือนใครถูกชนแล้วหนีไม่มีคู่กรณีเราก็คุ้มครองให้คุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถรถชนรถถายรถไฟไหมสูงสุด1 0 0 0 0แบาทค่ะคุ้มครองได้แม้ไม่มีคู่กรณีเพียงแจ้งทันทีประกัน2บวก X จากบริษัทเอเชียประกันไทยเริ่มต้นแค่7,200บาทซื้อเลยที่เว็บไซต์7 2 4 .co.th ครัป้าอยากได้นะเดี๋ยวผมจัดให้ครับ